ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องมันว่างนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเซตเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ ก่อนการพิมพ์ โอเค เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเค ไปกันเลย
มันว่าง
โอเคครับ เราเปิดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเอียงระหว่างแกน Z นะครับ ว่ามันจะเอียงมากน้อยขนาดไหน ตรงนี้เราต้องทำให้มันเอียงน้อยที่สุดนะครับ ไอตัวคานตัวเนี้ย ชิ้นงานเราที่จะออกมามันจะ smooth นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปที่จุดศูนย์ศูนย์ก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งแกน Z นะครับ เราเซตแค่ใช้งานประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วค่อยเซตครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แค่ทวนสอบดูเฉยว่ามันตรงหรือเปล่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะขยับแกน Z ขึ้นไปประมาณ ร้อย ร้อยแปดสิบนะครับ ตัวตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง Ender สาม วี สอง นะครับ มันก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิล ตอนนี้ผมจะขยับขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ครับจะเป็นตัวนี้ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ เป็น เป็นฉากแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะเลื่อนได้ เลื่อนแบบ เลื่อนแบบนี้ได้นะครับ นี่ เลื่อนได้ เราก็จะเอาไว้วัดดูว่าแกน แกน Z ของเราครับ มันเอียงหรือเปล่า ตรงนี้สำคัญมากนะครับ อันนี้เราเราจะเซตตอน ตอนที่เราตั้งเครื่องเสร็จนะครับ โอเค เราก็เอาฉากนะครับ ทาบลงไปเลยอย่างนี้ครับ แล้วก็ให้ด้านล่างตรงนี้ครับ ด้านล่างตรงนี้ชนกับแกน X นะครับ แกนที่มันคอยควบคุม nozzle ครับ เนี่ย อย่างนี้แล้วเราก็ล็อกนะครับ ล็อก จะได้ลักษณะนี้ โอเคครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกไว้ ก็จะได้ระยะตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ล็อกไว้ แล้วเราก็ขยับมาอีกฝั่งตรงนี้ครับ มาเช็คดูว่ามันได้หรือเปล่า เนี่ยครับ ให้เราดูแกปตรงเนี้ยว่ามันเท่ากันไหม ตอนนี้ผม ผมได้ค่อนข้างที่จะเท่ากันนะครับ เนี่ย แบบวางได้ฉากเลย แล้วก็วางอีกทีฝั่งนี้ เนี่ยครับ ได้ฉากเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธี ดูว่าแกน Z ของเรามัน ตรงหรือเปล่า โอเคต่อไปนะครับ โอเคครับตอนนี้หัวของเราหัวตัวหัวหัว nozzle มันก็จะอยู่ที่ จุด ศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ แล้วก็จะเนี่ยเอากระดาษสอดเข้าไปดูครับ อืม อันนี้ เวลาเราสอดเข้าไปนะครับเราก็จะปรับตัวนี้ไปด้วย เนี่ยครับ ให้มันรู้สึกว่าไอตัวกระดาษสัมผัสกับหัว หัว nozzle ครับแต่ว่า ไม่ต้องให้มันอ่า แน่นมากนะครับคือแบบให้มันเหมือนกับสัมผัสเฉยๆอะ แต่มันก็ยังขยับได้อยู่นะครับ โอเคนะครับจากที่ ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าเราต้องใช้กระดาษนะครับในการวัดระหว่างตัวแผ่นเพจตัวนี้ครับแล้วก็ตัว nozzle ว่าระยะมันต้องอยู่ประมาณหนึ่งมิลนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมขยับตัว แกน Y ขึ้นมา อ่า ตัวนี้นะครับไอ้ไอ้เจ้าตัวคลิปตัวเนี้ยมันจะ มันมันมันจะทำให้แผ่นกระจกตัวเนี้ยครับแอนตรงกลางนะครับ มันจะแอนตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะแอนลงไปแต่ตรงนี้มันจะขึ้นมา สองสองฝั่งเนี้ยครับ เพราะว่ามันหนีบแรงมากเพราะฉะนั้นผมจะใช้ ตัว คลิปอันนี้แทนนะครับ ในการหนีบ แผ่นกระจกนะครับ แล้วก็จะถอด ตัวนี้ออกคลิปที่เขาแถมมาให้ออกนะครับ เพราะว่ามันหนีบค่อนข้าง แรงเลยทีเดียวสองฝั่งเลยนะครับถอดออกเลย โอเค หลังจากที่เราถอดมันมันก็จะเอาออกได้นะครับ ผมก็จะหนีบเข้าไปสี่มุมนะครับ สี่มุมเลย ตรงนี้หนึ่ง เวลาเราถอดแผ่นกระจกมันก็จะถอดออกง่ายด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนู้น อีกสอง หนีบในตำแหน่งที่มันไม่เกะกะนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ตัวยึดแผ่นเพจแล้วนะครับ แล้วก็ดูว่ามัน แนบสนิทกับแผ่นฮีเตอร์ด้านล่างหรือเปล่า ทีนี้เราได้ตัวหนีบแล้ว เราก็จะมาเซตนะครับ เซตในแต่ละจุด ผมจะเซตหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าตรงกลางนะครับ ทุกตำแหน่งต้องได้ใกล้เคียงกันนะครับ หรือว่าเท่ากันเลย ความ ระยะห่างระหว่างไอตัว nozzle กับแผ่นเพจตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมกลับไปที่จุดศูนย์ศูนย์นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขยับแกน Z ไปนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะชนไอตัวคลิปหนีบตัวนี้ครับ โอเค แล้วก็ผมจะใช้กระดาษเนี่ยครับ เนี่ยครับ กระดาษตัวนี้เลย ในการวัด วัดดูนะครับ ตัวนี้ผม ผมวัดดูแล้ว โอเค มันก็ได้ระยะตามที่ผมต้องการนะครับ อาจจะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเลื่อนแกน x ไปที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค แล้วผมก็ใช้กระดาษนะครับ นี่ อันนี้แน่นไปนะครับ เราก็ปรับ ปรับให้มันลงมาอีกนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็ไปที่ y เท่ากับ สองร้อย นะครับ ให้มันอยู่มุมนู้นนะครับ โอเค แล้วเราก็ใช้กระดาษวัด ตัวนี้ค่อนข้างห่างนะครับ ค่อนข้างห่าง เราก็ปรับ ให้มันพอดีนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ไปที่จุด x เท่ากับศูนย์นะครับ เราก็วัดดู นี่ ตัวนี้เข้าไม่ได้เลยนะครับ กระดาษ เราก็ปรับลง ปรับเพจลงนะครับ โอเคทีนี้ผมจะกลับมาจุดนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มือผมไปโดนไอตัว adjust ของมัน โอเค โอเคนะครับ แล้วเราก็จะไปจุดตรงกลางตรงนี้นะครับ เราก็ไปที่ หนึ่งร้อยสิบนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสิบแล้วกัน ทั้งสองแกนเลยนะครับ นี่แล้วเราก็ เนี่ยครับ มันก็จะ พอดีนะครับ นี่มันก็จะพอดีเลย ถ้าเราปรับทุกแกนเท่ากันแล้ว มันจะพอดี แล้วเราก็กลับไปที่จุด origin นะครับ จุดศูนย์ศูนย์ของมัน อย่าลืมนะครับว่าเวลาเปลี่ยนจุดทุกครั้งครับ ต้องยกหัวมันขึ้นก่อน ไม่งั้นเวลาจุดไหนที่มันสูงเกินไปครับ ไอหัวนั่นน่ะ มันจะ มันจะมาขูดกับไอตัวแผ่นเพจตัวนี้นะครับ แล้วทำให้แผ่นเพจเป็นรอย แล้วก็จะทำให้ตัวหัว nozzle ครับ มัน เขาเรียกว่าไง มันหัวมันเสียรูปไปด้วย แล้วทีนี้มันก็จะปริ้นงานออกมาได้ไม่ดีนะครับ โอเค ก็ วันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการ เซตเครื่องพิมพ์สามมิติก่อนพิมพ์ชิ้นงานนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตาม Channel กันด้วยนะครับ ถ้า โอกาสหน้านะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวติดตามชมกันได้ครับ โอเค ขอบคุณครับ